ไปลงที่ฝั่งดีกว่า เอาช็อตตีดีกว่าหาช็อตตีปลาน่าจะยาก
ไม้รกมากนะครับก็เนี่ย ผมเปลี่ยนเป็นเล่นตัวนี้นะครับ เหยื่อ skipping นะครับ RipRoy Polly นะครับผม ลองดูเนาะ นี่ เดี๋ยวลองดูนะครับนี่เป็นเหยื่อออกแนว skipping นะ Polly ครับสีเขียว กูจะตีได้ไหมเนี่ย โอ้ skip ดีมาก ไล่มันนี้ไล่มันนี้ โอ้โหอ้วนตุ๊บเลย กินอะไรของมึงมาวะน่ะ มีตัวกัดปะล่ะโอ้นุ่นตัวหนึ่งอยู่ข้างบนนุ่น
อะไร
ตัวเงินตัวทอง
เงินตัวทอง ปลาเยอะไง มันเลย มีเปิดหางบอก
อุ้ยนั่นไงกัดครับ
มาท่องกันวะ
กัดนะกัดนะ วิ่งย้อนด้วย นี่อยู่ด้วยโอ้ยมาแล้วนี่อ่ะ ว่าจะไม่มีตัว <laughs> ตัวน้อยเดียว กัดได้เฉยนะครับเนี่ยพอลลี่นะ เนี่ยครับตัวนิดเดียวนะครับผม <laughs> กัดเข้าเฉย <laughs> เหยื่อตีสคริปต์โคตรง่ายเลย แต่แม่นเสาก่อน เนี่ยครับ ไผ่ไล่ลื่นๆเลย ตีเพลินอะไรอย่างเงี้ย แต่ระยะการยืนเราไม่ดีว่ะ
คนอะไรเด้ง
น่าจะตีรูเดียวกับผมไม่ได้
โอ้
จะมีตัว มีรู กัดครับกัด กัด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  กัดนะ ไปวะเนี่ย โอ้โหเย็ดโด ปลาถุง
เดี๋ยวเอาเข้ารูเยอะ ตีมือเดียว
มันจะออกมาเอา
เกี่ยว
ดูปานไม่น่าเข้าไปนะ
สไลด์เข้าไปได้เลย
ปานเข้าไปดิ
เฮ้ยสไลด์เข้าไปดิสไลด์ปุ๊บมันขึ้นเนิน
ปานอุ้ย อุ้ยกัดครับกัดครับ
มีเฉย
กัดครับ กัดนี่ โอ้โหหลุด ฟ้า โอ้ใหญ่มากเลยนะครับเมื่อกี้นี่ ตัวยังใหญ่เลย โดนครับ โอ้โห ปลากัดเนี่ย คุณนึกว่าเกี่ยวกิ่งไม้นะ ปลากัดนะครับ โอ้โห โดนเฉยเลย นี่ โอ้ยย่า โอ้ย มีไซส์ด้วยตัวนี้ นี่เลยครับ ไซส์ โอ้โห สวยเลยนะ ตัวนี้น่าจะมี 3 ขีดกว่าเลยล่ะ พอลลี่สีเขียว สุดยอดครับ <laughs> เกี่ยวนิดเดียว เกือบหลุดแล้ว หมดเวลาแล้วครับผม ก็เดี๋ยวนี้มืดเร็วนะ นี่ก็ 5 โมงกว่า ก็สำหรับทริปนี้ก็ตอนแรกเล่นกบยางนะ หมายมันไม่ดีนะครับผม หมายมันไม่เอื้ออำนวยนะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเล่นนี้ครับ skipping นะครับ เหยื่อ RipRoy Polly นะ ตัวนี้ก็ skipping ง่ายมากเลยครับ น้ำหนักดีมากเลยนะ ตีไหลๆเลย ก็มีผลงานนิดๆหน่อยๆนะครับ สำหรับอานะท่านไหนที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ ทริปหน้าเราจะไปลุยอะไรกันที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ สำหรับทริปนี้ สวัสดีครับ